385 คะแนนครับขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอะไรคะ
ลำดับต่อมานะครับพี่กระตุ้น
วิ่งครับ
น้องบิ๊กอ๋อน้องบิ๊ก
นะครับได้คะแนนไป 384 คะแนน
นี่น้องบิ๊กอันนี้นวดให้ทวดเนาะ
โอ้โหห่างกันคะแนนเดียวครับพี่กระตุ้นนะ
นวดให้ทวดถม
และพี่หญิงนะครับได้ไป
อันนี้ฝึกแล้ว อันนี้
380 คะแนนด้วยกันนะครับ
น้องเซเว่นนวดขาไหนดูซิกดถูกเส้นไหม
และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป2คนสุดท้ายของสาย
นับ
F ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
หนึ่งสองสามด้วยนะครับ เวลากดไม่ยุกยิก
และขอเป็นกำลังใจกับผู้ที่ไม่ได้ไปต่อด้วยนะ
ต้องใช้สมาธิอันนี้ทวด
ผมเชื่อว่าตอนนี้คณะกรรมการคงมีอะไรอยากจะพูดคุยกับผู้แข่งขันขอเชิญผู้ช่วยครับเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านที่ไม่ได้ไปต่อด้วยนะครับ
ทวดดูเพลง อันนี้ทวดเป็นแฟนพันธุ์แท้รายการอะไรนะนี่แม่
เวทีเพลงเพราะ
ผมขอแสดงความเสียใจ
เงิน 500,000
ครับที่ขอแสดงความนับถือ
ดูช่อง 31
เวทีเพลงเพราะ
ของหัวใจของผู้ที่ยังรอผู้ที่จะไปต่อ
เวทีอะไรนะ
เวทีเพลงเพราะ
และผู้ที่ได้ไปแล้วก็ไม่เจอ
เวทีเพลงเพราะ
นะครับ
คนสองคนเดี๋ยวว่า
4
ทวดติดช่อง31มาก เดี๋ยวคืนนี้จะดูรายการอะไรนะ
สู้ที่มีคุณภาพของรายการ
รู้ไหมใครโสด
รู้ไหมอะไรนะ
รู้ไหมใครโสด
รู้ไหมใครโสด
วิวครับ
<laughs> แฟนมันแท้ นวดครับ
ได้เลยครับบ้านแห่งนี้ที่
มือข้างไหนน้องเว้นผิดมือ
พูดนะครับขอเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจให้กับ
สลับ
มือไหนจับ
และพี่หญิงครับ
ถูกครับ อันนี้ฝึกหมอเด็กไว้ ใครจะจองจองเลยนะนี่หมอเด็ก
จองไม่ได้หรอกผมไม่หนวดเนี่ย
ตอนนี้ครับเราได้ผู้แข่งขันครบ
<laughs> มีอะไรนะ จองได้เลยนี่หมอเด็กสองคน
12 ท่านแล้วนะ
ไม่ได้หรอกผมก็มี
กำลังปั้น
หน้าครับคุณผู้ชมครับจะ
หนวด
อันนี้ดูแลทวดดูแลภายในครอบครัว
เป็นการในรอบ semi-final ครับ
จองไม่ได้หรอกเพราะผมไม่หนวด
ผู้แข่งขันทั้ง 12 ท่าน
ช่วยไม่ได้นะย่าย่าเป็นหมอ
จะเข้ามา